พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัส หลักธรรม ที่เรียกว่ากำไรแห่งชีวิต เคยได้ยินบ้างไหมว่ากำไรแห่งชีวิต กำไรก็คือสิ่งที่มันได้เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเก่า ลงทุนไป5แล้วมันได้มาเป็น10เป็นร้อยเป็นพัน อย่างนี้ก็เรียกว่าได้กำไร ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า อริย วัตถิ อริยวัตถิธรรม ธรรมที่ทำให้ ได้กำไรอย่างใหญ่หลวง กำไรอันประเสริฐของชีวิต นี่แปลให้มันทันสมัย อริ ยะ ถ้าแปลสามคำรวมกันแปลว่าประเสริฐ ถ้าแปลทีละคำอริแปลว่าข้าศึก โทษ ยะแปลว่าไป ไปจากข้าศึก หรือว่าข้าศึกหนีจากเราไป วัตถิ แปลว่ามากขึ้น เจริญขึ้น หรือที่เรียกว่ากำไรนั่นนะ อริยวัตถิ ก็แปลว่า มีกำไรเพิ่มเติมมากขึ้นในการกระทำให้ ความชั่วที่เป็นข้าศึก ของชีวิต มันไกลห่างออกไป หมดไป ลองคิดบัญชีงบดุลพรรษา มันไปจากข้าศึกหรือมันเพิ่มข้าศึกขึ้น ในจิตในใจ ธรรมที่พระพุทธเจ้าของเราท่านเรียกว่าอริยวัตถิธรรม มีอยู่5ประการ ลองสำรวจ ดูว่ามันเพิ่มขึ้น หรือมันลดลง เราจำศีล เราเจริญสมาธิภาวนา เราให้ทาน เรากระทำคุณงามความดีทุกอย่าง เพื่อจะเพิ่ม5อันนี้ขึ้น จำศีลแล้ว เจริญสมาธิภาวนาเกาะแล้ว กระทำคุณงามความดีเก็บเล็กผสมน้อยอย่างอื่นก็แล้ว5อันนี้ยังไม่เพิ่มขึ้นหรืออาจจะหดลง ที่เคยมีอยู่นั้นแสดงว่าขาดทุน ถ้า5อันนี้เพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าได้กำไร บางองค์ พระบางองค์มาบวช บวชเล่น บวชเล่นๆดอก ไม่ได้ตั้งใจจะบวชอยู่นานๆบวชเล่นๆแต่เมื่อทำอะไรเล่นๆนั่นแต่มันทำถูก เหมือนค้าขายเล่นๆแล้วมันรวย ลงทุนเล็กๆน้อยๆทำเล่นทำหัวก็แก๊กแต่มันเกิดรวยล้นเหลือมหาศาลขึ้น มันก็เลยต้องทำเป็นล่ำเป็นสัน บางองค์มาบวชว่าจะบวชพรรษาหนึ่ง แต่เสร็จแล้วออกพรรษาไม่อยากสึก พอใจอยู่ไปเรื่อยๆไม่รู้มันได้อะไร แต่มันได้ความพอใจพอจะอยู่ไปเรื่อยๆสักหน่อยเถอะสักหน่อยเถอะนั้นแสดงว่ามันมีกำไร ที่คนโบราณภาคอีสานว่าแน่สะก่นไปเถิกกระบงตา พะเวิมพะวามตกอยู่เทิงไปใหม่ เป็นคำภาษาอีสานถ้าแปลเป็นภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าเล็งเป้าไปที่ก้นนั่นนะ แต่มันไปถูเอาเสียที่เบ้าตา ก้นอะไรก็ตัว บางคนตั้งใจว่าบวชแล้วจะสึกไปหาก้นนะ แม่นดีว่าพอออกสาง ตั้งใจจะบวชสักพรรษาหนึ่งให้พ่อให้แม่ เป้าหมายอยู่ที่ก้น จะสึกออกไปโน่นนะไปหาก้นหาอะไรเขาโน่นนะ แต่เสร็จแล้วได้ปฏิบัติธรรม ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ ได้คุ้นคิดพิจารณาเกิดสติปัญญาเหมือนถูกเบ้าตา มีตาขึ้นมาไม่ใช่ตาอย่างเก่าตาเห็นเหตุตาเห็นผล ตาเห็นคุณตาเห็นโทษเรียกว่าธรรมจักษุ มีดวงตาเข้าไปเห็นธรรม เห็นความจริงสิ่งที่ ควรจะรู้ เห็นความถูกต้องสิ่งที่จะต้องกระทำสิ่งที่จะต้องละสิ่งที่จะต้องเจริญ ก็เลยพอใจที่จะอยู่ว่าเอ๊ะเราทำมานี่มันไม่ได้เบียดเบียนใครมันดีขึ้น เห็นลึกลงไปอีกบุญคุณของพ่อของแม่ ที่ไม่เคยคิดถึงก็เริ่มคิดเห็น เห็นละเอียดเข้าไปอีกว่าโอ้แม่ดีอย่างนั้นพ่อดีอย่างนี้ ชีวิตที่ท่านเลี้ยงดูประคับประคองมา จนเจริญวัยใหญ่กล้าเติบโตรอดล้มรอดตาย เห็นโทษ เห็นความชั่วที่ตนเองกระทำ พูดจาอย่างไรกับพ่อกับแม่กระทำอย่างไรให้ท่านสูญเสียให้ท่านทุกข์ยากลำบาก อย่างนี้ เรียกว่าอาทีนวะ ทัสสาวี เห็นโทษ เห็นโทษความชั่วที่ตนเองทำตนเองพูด หลังจากนั้นเห็นอัสสาททัสสาวี เห็นคุณ ของผู้มีคุณ เห็นคุณของธรรมเห็นคุณของศีล เห็นบุญเห็นคุณของศาสนา เห็นคุณเห็นค่าของการบวช ซึ่งมันไม่เคยคิดอย่างนี้มาก่อนแต่มันเป็นเอง มันก็เลยเพิ่มกำไร ก็เลยพอใจจะอยู่ออกพรรษาในฉันจะสึกหรือไม่เนาะ จะสึกไปหาก้นมันก็เสียดาย เสียดายความเป็นอยู่อย่างนี้มันก็ดี ปัญญามันมองไปไกลว่าเกิดมาแล้วหลายแสนชาติ หลายโกฏหลายกือชาติมาแล้ว เคยได้เคยเสียเคยเป็นผัวเคยเป็นเมีย เคยสุขเคยทุกข์เคยพัดพรากจากจรเคยล้มเคยตาย เคยเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ น่าจะลอง อยู่อย่างนี้ไป เรื่อยๆ ครั้นจะอยู่ไปก็ยังห่วงข้างนอก ครั้นจะสึกออกไปก็ยังห่วงธรรมวินัยห่วงศาสนาก็เลยกังวลหลังภาวะผวังชื่อว่าภาเวิมผวาม ภาเวิมผวามตกอยู่เทิงปลายไม้ จิตใจ ยังไม่แน่นอนจะออกไปหรือจะอยู่ ก็เลยเป็นจิตภาวะภวัง สุดท้ายก็เลยอยู่ไปเรื่อยๆจิตมันก็สูงขึ้นมันได้กำไร จึงเรียกว่าอยู่เทิงปลายไม้ นั่น คำเปรียบเทียบเรื่องธรรมะเหล่านี้อริยวัตถิธรรม ห้า ธรรมอันเป็นกำไรประเสริฐสูงสุดของชีวิต เอาลองพากันจำดูลองพากันจำดู หนึ่งศรัทธา มีเพิ่มขึ้นไหม พรรษานี้ศรัทธา ในพระรัตนตรัย ในบาปบุญคุณโทษมันเชื่อขึ้นกว่าเก่าไหม มันเพิ่มขึ้นไหม ศรัทธาในกรรม ในพฤติกรรมการกระทำของตนเองมันเพิ่มขึ้นไหม มั่นใจไหมว่าคนอย่างเรา ตายไปไม่มียมพบาลตนไหนกล้าเอาคนอย่างเราโยนลงไปในนรก คิดดูความเป็นอยู่ที่ผ่านมา เหมือนปีนี้ เราได้ทำแต่สิ่งที่ดีที่งามจนเกิดความมั่นใจ มั่นใจว่าตายลงวันนี้เผชิญหน้ากับพญายมพบาล มีอย่างมั่นใจ ไม่กลัวจะเอาไปลงนรกหลุมไหนฉันผิดตรงไหน